สวัสดีค่ะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ วันพฤหัสนะคะ
เจริญสุขท่านทั้งหลาย ในช่วงของยามเช้าวันนี้นะ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาปกติทั่วไป เมื่อวานนี้ที่วัดก็มีพิธีถวายสักการะห่มผ้าหลวงพ่อโตพระประธานอุโบสถ จะเปิดให้ห่มตั้งแต่วันที่ 29 ที่ผ่านมาจนถึงวันเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นโอกาสดีดิถีมงคล ใครที่ปรารถนาอยากจะถวายผ้าห่มพระประธาน แล้วขึ้นไปห่มเองกับไม้กับมือ ถวายพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด หลวงพ่อโตพระประธานอุโบสถ ทำอะไรจะได้เจริญรุ่งเรืองใหญ่โตนะ ก็อย่าลืมไปกราบหลวงพ่อโตไปห่มผ้าหลวงพ่อกัน ปีหนึ่งจะเปิดแค่ประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้น และก็จะปิดช่วงเข้าพรรษา ขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ บางคนก็นิยมใช้ธูปแท่งใหญ่ขอพร ตรงนี้เป็นศรัทธาความเชื่อของแต่ละคนนะ เขามีความเชื่อกันว่าใครที่จะไปขอการเงินการงานใหญ่ๆ ก็นิยมใช้ธูปแท่งใหญ่ขอพร และอีกประการหนึ่งท่านทั้งหลาย วันนี้ก็เจิมรถยนต์นะ เจิมรถยนต์ วันนี้ก็เจิมรถยนต์นะ ประมาณ 10 โมง พระครูบาก็จะลงเจิมให้ แล้วก็ใครมาครั้งแรก ยกมือขึ้นหน่อยลูก มีไหม สาธุ เอามือลง ใครมาครั้งแรกวันนี้ ยื่นมือเดียว มือข้างที่ถนัดที่สุดนะ ใครมาเจิมรอบสองเป็นต้นไป ลงได้สองฝ่ามือ พระครูบาก็จะลงยันต์รวยเรียกทรัพย์ให้ รอบแรกจะต้องลงยันต์ดวงเศรษฐี ก่อนจะเข้ามาลูก จะต้องยกพานบูชาครูตามกำลังศรัทธา ยกพานบูชาครูตามกำลังศรัทธา เท่าไหร่ก็ได้ทีละคน แต่ถ้าใครใส่พานครูไป 100 บาท พระครูบาก็จะมอบเส้นไหมดวงเศรษฐีให้เป็นที่ระลึก เอาไปผูกข้อมือเป็นเมตตาโชคลาภ ไปผูกรถเป็นเมตตาแคล้วคลาดนะ ก็แจ้งให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะ เจิมมือเสร็จแล้วลูกไปรับแจกฟรี รูปภาพพระนารายณ์ทรงครุฑ พระคาถาชัยชนะ เป็นรูปภาพศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ก่อนลงจากเรือนไทย หนเห็นคนที่ยืนอยู่นั่นไหมลูก เขาเรียกว่าพระหมอชีวกโกมารภัจจ์ เป็นแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระพุทธเจ้า หรือคนเรียกก็ว่าหมอเทวดา วิธีการขอพรให้เอาหน้าผากแตะที่ไม้เท้า ถ้าใครหน้าผากแตะไม่ถึงให้ใช้ฝ่ามือขวาแตะ และเอามาแปะที่กระหม่อมจอมขวัญของเรา ขอพรสองข้อพรข้อที่หนึ่งขอด้านสุขภาพพรข้อที่สองขอด้านอายุ นะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานบูชาครูกับท่านใส่ย่ามของท่านไปได้เลย นะก็แจ้งให้ ทุกท่านทราบโดยทั่วกัน และส่วนใครที่อยากจะทำบุญการศึกษากับพระครูบานะโดยช่วยวัดในถิ่นทุรกันดารก็สามารถทำบุญใส่ขันเงินหน้าพญาครุฑกับพระครูบาได้ตามศรัทธา5 บาท 10 บาทยกตัวอย่างวันพรุ่งนี้ พระครูบาก็จะไปทอดพระป่าให้โรงเรียนนะวันนี้ใครมาก็โชคดีได้มาเจอพระครูบาแล้วก็วันพรุ่งนี้ติดกิจนิมนต์ทั้งวัน จะอยู่อีกทีก็คือว่าวันที่1วันที่2คือวันเสาร์อาทิตย์นะก็แจ้งให้ ทุกท่านทราบโดยทั่วกัน แล้วก็ วันนี้มองดูแล้ว นะญาติโยมคงไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ นะเดี๋ยวพระครูบาก็ ถือเป็นโอกาสพิเศษแล้วกันในช่วงตรุษจีน จะเจิมกระเป๋าให้ แต่ว่าให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งกระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์โดยปกตินี่งดเจิมมา2 ปีเป็นปีละ เดี๋ยววันนี้จะเจิมให้ใครมาวันนี้ถือว่าโชคดีนะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งยื่นมาพร้อมฝ่ามือ
ความโชคดีของพี่ๆทุกคนวันนี้นะคะ
นะเอาละท่านทั้งหลาย
คือวันนี้พระครูบานะคะ
ตั้งใจรับพรพร้อมๆกันลูกนะ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ
เจิมกระเป๋าสตางค์ หรือว่าโทรศัพท์ให้นะคะ โดยการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
อายุวันโนสุขังพลังโชคดีรุ่งเรืองร่ำรวยสมปรารถนาทุกประการเทอญ
ความโชคดีแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะคะ
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ สาธ
ท่านใดที่มีของที่จะถวายพระครูบาก็เรียนเชิญเลยนะครับ
ุ อย่างเมื่อวานนะคะก็พระครูนำพัดขนนก
แถวกลางนี่ลุกยืนเลย ลุกยืนเลยครับ ท่านที่เก็บบัตรคิวแล้วก็ไปต่อท้ายเลย
ขนแววนกยุงนะคะออกมาเคาะศีรษะให้
ที่ผมเก็บมาเช้านี้เก็บ
ญาติโยมนะคะ
แล้วก็ต่อได้เลยนะครับ ยืนแถวละ4 นะ
วันนี้นะคะ พระครูบาก็เมตตานะคะ
ผมเรียกไป 52 คิว
เจิมกระเป๋าสตางค์หรือว่าโทรศัพท์นะคะ
นะครับ ถ้า 53 เดี๋ยวฟังเรียกนะครับ
ก็เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
วันนี้พระครูบามีเมตตานะครับจะเจิมกระเป๋าสตางค์เลือกเอานะครับโทรศัพท์กับกระเป๋าสตางค์อย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับอย่าไปยื่นสองอย่างนะเอาอย่างเดียว โฉนดได้ครับโฉนดได้นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์เอาเคสออกได้ไหมแล้วก็เจิมข้างหลังจะได้ไม่ลบนะครับ เนี่ยอยู่เนี้ย ที่มีบัตรคิวแล้วผมเก็บมาเช้านี้เนี่ยต่อท้ายได้เลย นะครับแถวละ4ท่าน ไม่ทันนี้เข้านี่เลย
ข่าวดีนะครับสำหรับท่านใดที่มาวันนี้นะครับ พระครูบาเมตตาเจิมกระเป๋าสตางค์ เจิมโทรศัพท์ให้นะครับ
53 53 54 53 54 55 56 57 58 ด้านนี้เลย ด้านนี้เลย
สวัสดีค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ
อย่าขยับ ขยับนิดนึง ขยับถอยหลังนิดนึง
ไม่รู้ ไม่เห็นเขาขึ้นมานะ
มาเลยครับ 52 53 54 55 56 57 58 59 60
อยู่ไหน จองได้เลยนะคะ จองวัตถุมงคลก็สามารถมาจองที่วัดเลยนะคะ ปิดจองวันที่ 22 กุมภานะคะ
66 67 68 69 70 68 69 70
วันนี้นะคะ พระครูบาก็ได้เมตตานะคะ เจิมกระเป๋าสตางค์ให้นะคะ หรือว่าจะเลือกเอาเป็นเจิมหลังโทรศัพท์นะคะ
ทางนี้ครับ
ท่านก็ไม่ได้เจิมมาเป็นเวลาน่าจะประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ วันนี้ก็คือความโชคดีนะคะ
73 74 มา 75 76 77 78 79 80 มาเลยครับ ทางนี้เลยครับ
ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ มาพี่ชูข้างหลัง
80 81
กล้องโทรศัพท์
67 68 69 80 81
นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์ก็นี่นะคะ
พร้อมสตางค์ 20 บาท
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะ
ดูในตัวเอง 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 แถวละสี่เลย แถวละสี่ ขึ้นมาเรียงสี่ 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
ใครที่จะมาเจิมมือนะคะ ใส่ตู้ได้เลยค่ะ ใครที่จะมาเจิมมือนะคะ ก็สามารถมาถึงก่อน 16 นาฬิกานะคะ
แบมือกว้างๆ แบมือชิดขอบโต๊ะนะครับ เช็ดฝ่ามือให้แห้ง ถ้ามีเหงื่อ 102 103 104 105 106 107 108 109 110 มาเชิญเลยครับ 10 110 111 112 มาเนี่ย 112 113 114 115 116 117 118 119 120 นี่เลยครับ 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 บัตรคิวครับ
บรรยากาศวันนี้บนเรือนไทยนะคะ
ฟังนะ ใครที่จะเจิมกระเป๋าสตางค์ เจิมโทรศัพท์อะ ช่วยจับของตัวเองไว้ให้ดีด้วย แล้วก็เวลาเข้ามาหาพระครูบา ช่วยกลับหลังโทรศัพท์ให้ด้วย หมุนทางให้ดีนะคุณโยมนะ ไม่งั้นมันจะเจิมหัวทิ่มลงนะลูกนะ
ท่านที่เจิมกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ท่านจะเจิมโทรศัพท์ก็ถอดเคสออกแล้ววางจับให้แน่นนะครับ จับโทรศัพท์ให้แน่น แล้วก็วาง เอาหัวไปทางไหน จะได้ไม่กลับหัวนะครับ 131 132 133 134 135 136 137